สวัสดีค่ะ ญาญ่านะคะ วันนี้ญาญ่าก็มาถ่ายโฆษณาของ TrueMove H 3G+ นะคะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ GoLive S1 ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ญาญ่าได้ถ่ายอะไรที่ต้องเต้นด้วยร้องด้วยก็อาจจะยากนิดนึง แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสนุกมากเลยค่ะ
อินเตอร์อันยองสรังเฮียวความรู้ไม่มีหมด Yes. ชีวิตก็มุกนะใครกับเปลี่ยนหลากหลายไม่ซ้ำกัน เปลี่ยนเวลาแรงขึ้นใจ สนุกยิ่งแรงแสนไกลชีวิตแรงที่สุดแล้วเธอสนุกนักคงไม่สะดุดไปเลย
ขอฝากด้วยนะคะ โฆษณาเรื่องนี้นะคะ TrueMove H 3G+ กับนี่ตัวนี้เลยค่ะ GoLive S1 นะคะ เป็นโฆษณาที่สนุกมากเลยค่ะ ถ้าคุณร้องเพลงนี้ไม่ได้ คุณไม่ in trend นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะคะ GoLive S1 สุดยอดมากเลยค่ะ